ดูนะครับชกในเกมตั้งรับหยกมงคลก็พยายามจะเบียด ออกแข้งขวาหมัดขวาโต้คืนนะครับหนักๆเลยนะครับค่อยๆขยับเข้าไป ล้านกล้าเองจะไปรับเยอะไม่ได้เหมือนกันครับ
พยายามจะเปิดเกม ชวนรุ่นพี่ทะเลาะเลยครับหยกมงคล วันนี้เสริมหมัดมาด้วยนะครับลูกศิษย์ของพี่อึ่งมาโดนหมัดแล้วก็เตะขาคืนไปเหมือนกันครับ วันนี้จะ happy birthday พ่ออึ่งได้ไม่ได้ครับ อยู่ที่เกมการชกบนเวทีแข้งซ้าย เตะได้น้ำหนักดีเลยครับหยกมงคล ล้านกานี่เป็นประเภทแบบ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะครับ23 ปีแล้วครับ พยายามจะ ถีบนำทางมาก่อนครับหยกมงคล โอ้ยหมัดยังไม่ถึงครับ
ตัวให้ได้นะครับเปลี่ยนเข้าไปนี่นะครับเจอซ้ายเอาละครับมีแข้งขวานำไปก่อนพยายามจะเบียดปล้ำในเริ่มจะเบียดจะเกาะมาดูว่าล้านกล้าก็มีกดแขนไล่แขนเหมือนกันนะครับหนีบเอาไว้ไม่ยอมให้หยกมงคลนั้นตีได้ง่ายๆครับ
นอกกับในครับหยกมงคลนี่หน้าบานแขวนป้ายครับรับจ้างตีเข่าครับ24 ชั่วโมง วันนี้อาชีพหลักทำได้ไม่ได้ครับเจอกับยอดฝีมือล้านกล้าพี่ฉิวแม่สั่งลุยวงในก็ตีได้ดุดันอยู่แล้วนะครับหยกมงคล น้ำเงินล้านกล้าครับไล่แขนอยู่ตีมาแต่ถ้าหนีโอ้โหมีศอกด้วยครับ น้องฟันพี่แล้วครับ
มาเพลินๆไม่ได้ครับมาหมัดมวยโดยเฉพาะอย่างยิ่งมวยไทยของเราแบบนี้ครับมาตอนนี้นาย ยกนี้นายเริ่มเห็นแล้วครับ เดินเบียดปิดเข้าไปครับรุ่นน้องหยกมงคล นี่ดาวดัง ของพี่อึ่งอุบล น้ำเงินล้านก้าลูกศิษย์นายกมาโอ้โหซ้าย มาไม่สนครับเตะได้เตะไปเดินครับมาหลุด เสียบเข้าไป
เอาละครับซ้ายนะวงนอกออกแม่นๆเลยนะครับล้านกล้า แล้วก็มีลูกเกี่ยวแล้วก็เททิ้งไปด้วยนะครับมาดูว่าหยกมงคลในความสดนะครับต้องพยายามเบียดให้ถึงตัวให้ได้ในนี่ดูว่าได้เปรียบนะครับแต่ว่าถ้าเดินช้านี่ก็โดนสายแบบนี้นะครับเปิดเกมเร็วแล้ว
ซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทั่วประเทศครับ 02 688 2324 นะครับขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดยาดองเหล้าตักเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพราย
ในช่วงพักยกนี่มียาฉีดมาหลายกำปั้นเลยนะครับล้านกล้าทีมงานก็บอกว่าให้ออกสายเยอะๆนะครับสาดเข้าไปสายน้ำแม่นอยู่แล้วนะครับในขณะที่หยกมงคลโอ้พยายามจะเบียดก่อนจะถึงตัวนี้จะโดนสายก่อนทุกทีนะครับใน เอาละครับเริ่มจะกดแขนตีได้นะครับตีเข้าไปโอ้ล้านกล้าพยายามจะมีลูกขวางนะครับแล้วก็แทงสู้เหมือนกันนะครับในก็ไม่ยอมครับ
คู่นี้ เริ่มจะตีได้เหมือนกันนะครับหยกมงคลแกตีเหมือนเครื่องจักรครับเดินติดตัวอย่างเดียวรู้แหละครับว่าแข้งซ้ายล้านกล้าหนักแรงนวดไปเรื่อยนวดไปเรื่อยเกี่ยวได้หักล้มลงไปครับ
หยกมงคลแล้วก็ชนตลอดนะครับยุบนิดเดียวนี่เป็นเรื่องเลยนะครับล้านกล้าเองก็พยายามจะตั้งกำแพงเอาไว้เอาละครับ ตีไปเรื่อยได้ลูกขยันมาช่วยนะครับหยกมงคล ล้านกล้าเองก็ไม่ยอมนะครับในพยายามจะกดแขนไล่แขนแล้วก็ตีสู้โอ้โหสถานการณ์เดือดเลยครับคู่นี้
อีกคนหนึ่งขยันอีกคนหนึ่งชัดเจนโอ้โหเตะฝังแข้งเลยครับเดินต้องเดินให้ต่อเนื่องนะครับหยกมงคลอย่ายุบอย่าย่นอย่าช้านะครับ
โอ้โหดู มาสถานการณ์วุ่นวายวุ่นวายเลยครับตอนนี้ เบียดจริงๆครับโอ้โหดูมาทีมงาน มาเรียกว่าบอกมาบอกเดินไม่ต้องถอยทั้งคู่ มาใครออกโอ้โหดูครับรุ่นน้องหยกมงคลถึงตัวแต่ว่าล้านกล้ามาไม่ให้กินฟรีง่ายๆครับ
โอ้ในก็พยายามจะกดแขนไล่แขนแล้วก็ตีโต้เหมือนกันนะครับนอกนี่ชัดเจนนะครับล้านกล้าซ้ายนี่แม่นนะครับออกได้หนักๆเตะซ้ายแทงซ้าย
เจิ้งอีชี่เจียวหนังโดยคุณสายชนชัยพัสกุลหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทั่วประเทศครับ 026882324 พร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อนะครับ3 นาทีสุดท้ายโอ้ยกสุดท้ายออกมานี่ล็อกแข็งแรงเลยนะครับโอ้หยกมงคลล้านกล้าเองก็ทีมงานบอกให้ผลักออกแล้วออกตีนซ้ายเยอะๆนะครับขยับเข้าไปออกมาชิงเดินด้วย นี่นะครับเบียดใน โอ้ วงในนี่ชัดเจนนะครับตอนนี้ เริ่มจะตีได้นะครับ ล้านกล้าเองพยายามจะไล่แขนแทงสู้ทีมงานบอกว่าไม่ต้องปล้ำนะครับให้ออกแข้งเยอะๆดูว่ามั่นใจแล้วนะครับหยกมงคล คอยชกในเกมตั้งรับแต่ว่าถ้าไปตั้งรับนี่สายเริ่มมาอีกแล้วครับ
แดงนี่โอ้โหขวางครับขวางครับหยกมงคล
ต่อนะครับไม่มีท้ออยู่แล้วนะครับล้านกล้า ดูนะครับแข้งนี้ออกสวยๆต้องขยันออกหยกมงคลพยายามจะเบียดจะปล้ำเอาไว้ ตีไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนนะครับเวลา
ฉลอง Happy Birthday ให้ ลูกพี่ครับ ผู้ชนะของเรานะครับ ไฟแดงหยกมงคล อึ่งอุบลครับโอ้โหสนุกจริงๆ